เจ้ารถ โอ้ยนี่เจอรถถังน้อง รถถังนะคันใหญ่ ให้ตายสิแต่พวกเจ้าหลบรถถังกันยังไงโอ้โหนอนหงายกันหมดเลย เพื่อนเพื่อนน้องๆดูสิเจ้านี่ สงสัยมันกลัวรถถัง ให้ตายสินอน นอนหงายกันหมดเลย นอนอยู่กันในวงกันด้วยไอ้โอ้โหเมื่อกี้รถ ถังวิ่งผ่านสงสัยรถถังไม่เห็นนะฮะ รถถังไม่เห็นทำท่าไม่เห็น วิ่งผ่านไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะฮะโอ้โห นอนหลับสบายกันเลยฮะ ตายสิ นี่ นี่เริ่มจากเจ้าม้านี่เจ้าม้า สีแดงนะฮะ สวย เปิดตรงไหนวะ ตรงคางเฮ้ย นี่ ว้าว เจ้าม้าโอ้โหขาวิ่งไวมากเลย สับขาไวมากดูสิ อ่ามีไฟสับขาอย่างเร็วเลยอะ ไม่รู้จะวิ่งได้จริงหรือเปล่านะ นอนหงายท้องไปก่อนแล้วกัน อ่ามาด้วยตามด้วยเจ้าช้าง ตามด้วยเจ้าช้าง นี่สับขาอย่างไวเลย อ่าเป็นไง เอานอนไปก่อน จืดแล้วก็นี่ มีช้างน้อยช้างน้อย เหมือนที่อยู่ในซองมาม่าเลย ลองเปิดสิ โอ้โหเสียง เสียงน่ากลัวกว่าช้างตัวใหญ่นะ มีเชือกด้วยดูสิเนาะ มีเชือกดึงด้วย ไปเรามาเล่นกันเลย นี่เอาเอาเอานอน ชอบนอนก็นอนไป เอาไป ไปนอนด้วยกันหมดเลย ไปเจ้าหมู นอนดิ้นนอนดิ้นเหมือนอะไรวะเนี่ย นอนดิ้นกันหมดเลย เจ้าช้างน้อยดูสิตะเกียกตะกายไปไหนไม่ได้แล้วโดนขังอยู่ในวงกลมแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ